สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้เรามาดูพ่อๆนะคะ วันนี้อากาศร้อนค่ะพี่น้อง เริ่มป่วงเลย โอ้ยปากแดงนะแม่อันนั้นอันนั้นแม่เขียวนั่น
ก็จะทำอะไรกันทำไมคนตายอย่างนี้
<laughs> ดูดูนะคะ ดูพ่ออุ๊ดนะคะ <laughs> จะเอาสีแดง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 
วันนี้สามน้องเปิ้ลวันนี้สาม
มันคือบ่ติด
แดงแดงเด้อแดงแดงสองร้อยคะแนนแดงแดงแดง
<laughs> กล้องข่อยก็ไปทั้งฝ่านะ กล้องไปทั้งฝ่าพี่น้องกล้องตกใจ <laughs> อันนี้กำลังเสริมสวยอยู่นะคะ ตามหลัง
อาปากไว้เลยนะแม่น้องปากแดงนะแม่
ลูกเจ้าที่ว่าตกใจสิ
เราไปเบิ่งเราหาลูกเจ้าเบิ่ง เราหาลูกเจ้าเบิ่งเก่งนะติดเดี๋ยวไปดีนะไปเขา
ใจใจเริ่มสงสัยอหย่างเนาะพ่อข่อยคือเป็นจังซี่ สิเปิดกระโปรงพ่ออย่างเดียว ดูสาวอุ้มนะคะ สาวอุ้มมาแล้ว จำพ่อเจ้าได้บ่ล่ะล่ะคือน้อยน้อยจำพ่อได้บ่ จำพ่อได้บ่จำพ่อได้บ่
ส่วนอาหาร โอ้ทุ่มสุดตัวมากเลยฉลองสองหมื่น sub นะคะดีใจมาก เลยพ่อเหรอไม่คิดแม่เหรอไม่ไม่คิดว่าลูกเราจะกล้าทำนะคะ เอาเลิกได้แล้ว
ลูกชายสิแล่นหนีล่ะ <laughs> ดาวตกใจจังหยังเนาะ
พอเห็นอีหยังวะ เอาแล้วเรา เลิฟเลิฟเหลือแต่นี้พ่ออย่างเดียว เจ้าเจ้า เด้งคู่กัน โอ้ยพ่อตะฝนมาตกแล้ว
โอ้พี่ พี่เลิศรัตน์เต้นเต้นดีมากเลยนะคะ <laughs> ลูกกะสิแล่นหนี <laughs> ลูกว่าตัวอย่างโตประหลาด โอ้ ตัวอย่างแล้วนะ โอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ เดี๋ยวออกมาอีกเดี๋ยวออกมาอีก เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะวันนี้ กิจกรรมพิเศษพิเศษค่ะ
โอ้
น้องมิ่งไม่ได้มานะคะมัวแต่ทาครีมค่ะเนี่ย
น้องน้องมิ่งน้องมิ่งดีดมากเลยค่ะ
เลิศค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราก็สนุกสนานกันนะคะนี่ พ่ออูดค่ะ แม่งงแง่งค่ะนี่ พอเริ่มเต้นแม่งงองเง่นค่ะนี่ พ่อใหญ่พีกพ่อใหญ่มิ่งมาพี่หันหน้าพี่ ค่ะ พ่อสนุกมากเลยค่ะนี่ ลูกยังพอบ่ได้ค่ะ
พลันยืนพื้นบ้างยืนพื้นบ้าง
เอาพักไปก่อนพักไปก่อน
พักไปก่อนสองร้อยตะกร้าอย่าเฝ้าบ่ท่านได้มีมาจากตะกร้าอยู่
พักไว้ก่อนค่ะนี่
พลันพลันโชว์ไม่บ้างน่ะถ้าเมื่อกี้น่ะ เอฟ ซี เขามาบ่ท่านน่ะ
ตายเลยพ่อใหญ่ ไม่ได้สักตะกร้า
พ่อใหญ่พีกพ่อใหญ่พีก
บ่ท่านได้ได้จากตะกร้าอยู่น่ะ
พอเลิศม้วนบ่พอเลิศ
สา สาวอุ้มตกใจบ่ตกใจพ่อบ่
โอ้ย ทำพรื้ เขาว่าภาษาใต้เขาว่า ภาษาใต้เขาบอกว่าตำพรื้ ทำเพื่ออะไร
เอาพี่พลอยสี่ตะกร้าค่ะ คุณอะไรคะสองตะกร้าของพี่เดือนสี่ตะกร้า ใครเนาะแจ้งเป็นภาษาไทยมาด้วยนะคะ
สาว โอ้เต้นดีมากเลยนะคะ ลูกสาว โอ้ยสาวอุ้มเต้นดีมากเลย ขาขา
ป้าจะรวยพร หกตะกร้า
เอาพักผ่อนก่อนเมื่อยล่ะหอบขึ้นแล้ว
ก่อนนะคะ
หอบขึ้นแล้ว
เบาหวานขึ้น
เมนพอเบาหวานขึ้น
น้องกูกับน้องข่อยคือทอดใส่กัน
ลูกเบาหวาน
สาวอุ้มสาวอุ้มใช่พ่อไหมนั่นนะ
เวเวเลยค่ะ
ฮะ
ทำหมดแล้ว
ใช่พ่อไหม
พี่ก้อยสองตะเอพี่ทิพรัตน์สองตะกร้า
โอ้โหนี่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 คนมาเบิง
เอาน้ำแน่เอาน้ำแน่เอาน้ำเอาน้ำบ่
คนมาเบิงนักเต้น
บริการน้ำก็มีนะคะเอากินน้ำแก้เหนื่อย
พี่ทิพรัตน์หรือพี่ก้อยสองตะกร้าป้าจะรวยพร
น้ำบ่หางเครื่อง
หกตะกร้า
อ้าวพ่ออุดบริการน้ำค่ะ
คุณสุจิตตาสุจิตาสองตะกร้า
ว่าพ่อพ่อออกกำลังกายเหนื่อยนะคะเสียเหงื่อมากค่ะ
พี่ชิดชนก สี่ตะกร้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ
พอเลิกเอาน้ำบ่พอ มาน้ำ
น้องๆวันนี้ สาวอุ้มเต้นดีขนาดเลยค่ะมื้อนี้เต้นดีขนาด
พี่นิชาภาสี่ตะกร้า
เดี๋ยวพักก่อนขันรายการก่อนขายาก่อนขายาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
บอกว่าขายาไปเลยเมื่อยหอบล่ะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
ฝนมาตกน้ำมาท่วมกระบาดนี่ละ